แต่เพราะเครือข่ายฝ่ายทักษิณ ผิดจริงๆพี่น้อง มีการทุจริตจริงใช่ไหมครับพี่น้องครับ มีการโกงบ้านโกงเมืองจริงใช่ไหมพี่น้อง ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาว่าการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเป็นการใช้อำนาจ เพื่อเครือญาติของตัวเอง ลักษณะนี้ก็เป็นการขึ้นมาคุมอำนาจรัฐ และใช้อำนาจเพื่อตัวเองและพวกพ้อง ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยประเทศไหนทั่วโลก ที่ผู้ที่ขึ้นมาใช้อำนาจรัฐนั้นเนี่ยต้องใช้อำนาจเพื่อประชาชนแต่เครือข่ายฝ่ายทักษิณที่กุมอำนาจรัฐมาสิบเจ็ดปี ใช้อำนาจเพื่อตัวเองตลอดเวลา ที่เขาเรียกว่า กระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ของส่วนรวมขัดแย้งกัน เครือข่ายฝ่ายทักษิณ เลือกผลประโยชน์ส่วนตัวนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วก็ออกแล้ว อย่างไรเสีย เครือข่ายฝ่ายทักษิณณวันนี้ ถูกตัดมือตัดขา ไม่มีทางกลับมามีอำนาจอีกแล้ว ท่านไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลอีกแล้ว ประชาชนเป็นล้านล้านคนยังไม่กลัวแล้วท่านกลัวอะไร วันนี้เนี่ยเรียกว่า แทบไม่ต้องรอ กระบวนการหรือกลไกทางกฎหมายใดๆอีกแล้ว เพียงศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษา เมื่อสองวันที่ผ่านมา มันเป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะบอกว่า สองปีเก้าเดือนสองวัน ที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ขึ้นมาเป็นหุ่นเชิดของนายทักษิณชินวัตร เป็นการใช้อำนาจ เพื่อตัวเองและพวกพ้องทั้งนั้น ไม่มีความชอบด้วยกฎหมายและไม่มีความชอบธรรมใดๆเหลืออยู่อีกแล้ว
ขออนุญาตข่าวด่วนนะครับ ท่านเจ้าของรถสองหมายเลขนี้ขยับรถด่วนนะครับ ซี อาร์ วี Honda พสะเพาต่อเต่าสามหนึ่งสี่เก้ากรุงเทพมหานครกับ Toyota ปอปาบใบไม้สี่ห้าศูนย์เจ็ดกทมขยับรถด่วนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ซี อาร์ วี Honda พอสำเภาต่อเต่าสามหนึ่งสี่เก้ากทม Toyota ปอปอปาบใบไม้สี่ห้าศูนย์เจ็ดกทมขยับรถด่วนครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องออกมาแล้ว ถ้าท่านไม่ออกมา เมื่อประชาชน ดำเนินการเสร็จสิ้นสำเร็จลง ท่านยอมเหรือ ที่จะตกเหวไปพร้อมกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะฉะนั้นท่านออกมาร่วมกับประชาชนเถอะ สุดท้าย อยากฝากพี่น้องประชาชนว่าการที่วันนี้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร พ้นจากอำนาจรัฐไปแล้วไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจรัฐแล้ว